สรุปว่าในรายมาตราเนี่ยผมเชื่อว่า จะได้สักฉบับหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าเหมือนเหตุไม่พอที่จะที่จะผ่านแล้วเรายังมีโอกาสที่จะหวังได้ไหมกับรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนยังยังมีโอกาสอยู่ คือเอ่อแต่ว่าเป็นโอกาสที่ มีไม่มากนักแล้วแล้วก็ละวาง ผลประโยชน์ส่วนตนผลประโยชน์ของพรรคของตนผลประโยชน์ของฝ่ายของตนทิ้งเสียเพราะมันเป็นรัฐธรรมนูญของทุกคนไม่ใช่เป็นของเราผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจจะให้มีจริง แล้วก็คิดกันในเชิงบวกแล้วก็ไม่คิดถึงตัวเองเนี่ย เป็นหลักผลประโยชน์ตัวเองหรือผลประโยชน์ของพรรคตัวเองเราทำได้สำเร็จยังมีความหวังอยู่ครับ คือตอนนี้มันมีมันมีสองความเชื่อความเชื่อที่หนึ่งเนี่ยคือมาถึงขั้นนี้แล้วก็คือว่าความเชื่อที่ว่าต้องทำประชามติสามครั้งนะครับตามตามคำคือเอาตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ สี่ทับสองห้าสี่ นั่นแหละก็คือความเชื่อตัวนี้ขณะนี้ขั้นตอนก็คืออยู่ที่ว่าคงต้องยอมรอหนึ่งร้อยแปดสิบวันเพื่อให้ครบแล้วก็จะได้ยืนยันกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรนะครับว่าทำประชามติอย่างง่ายก็คือว่าใช้เสียง single majority ที่ว่าที่ที่ตรงนี้ขัดแย้งกับวุฒิมาแล้วแล้วก็คือหักวุฒิคือข้ามวุฒิไปก็รอครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วต่อจากนั้นเนี่ยจะมีการดำเนินการออกอนุบัญญัติด้วยอะไรด้วยแล้วก็รอครม.มีมติแล้วก็เห็นชอบคำถามพอเห็นชอบคำถามแล้วเนี่ยต่อจากนั้นเนี่ยส่งให้กกต.ตรงนั้นเนี่ยต้องประมาณร้อยวันถึงจะเริ่มคำถามที่หนึ่งได้ซึ่งผมครับผมลองนับดูแล้วจากวันนี้ไปก็น่าจะตกลงราวปลายปีปีนี้ปลายปีหกแปดหรือต้นปีหกเก้า มกราคมเป็นการทำประชามติครั้งแรกแล้วถึงจะไปเริ่มสองห้าหกเริ่มเริ่มสองห้าหกเข้าสภาพิจารณามีให้มีสสรมีการแก้ สิบห้าทับหนึ่งไอ้นั่นคือตามความเชื่อที่ว่าสามครั้งนะครับตามปกติทีนี้ขณะนี้เนี่ย <coughs> มีขั้นตอนใหม่คือจากความเชื่อที่ว่าทำสองครั้งก็พอครับเป็นความเชื่อที่ได้ไปคุยแล้วแต่ขณะนี้มันมีความสับสนกันอยู่บ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเดิมเนี่ยจากความเชื่อที่ว่าทำสามครั้งทำให้รัฐสภาไม่บรรจุแต่ตอนนี้ไปร้องร้องเอ่อตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็ขณะนี้ทางประธานสภาเนี่ยยอมบรรจุคือยอมบรรจุพิจารณาสองห้าหกหมายความว่าการการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี่แหละมีสสรนี่แหละซึ่งตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนใหม่ขั้นตอนใหม่ตรงนี้จะมีการพิจารณากันวันที่สิบสาม สิบสี่ เดือนกุมภาคือยืดไปไปเดือนนึงก็คงไม่เป็นไรคงจะมีการพิจารณาแน่แต่ประเด็นปัญหาเนี่ยการยอมบรรจุไม่ได้หมายความว่าจะผ่านสองห้าหกมันเป็นการแค่พิจารณาสองห้าหกเท่านั้นเองก็เท่ากับว่าซึ่งถ้าทำได้สำเร็จมีการพิจารณาสองห้าหกสำเร็จไปตลอดทางจริงๆตามความเชื่อที่แบบสองครั้งเนี่ยก็สามารถจะเร็วขึ้นก็ก็ทำได้เร็วขึ้นหลายๆเดือนแหละถ้าเป็นแบบนั้นก็เชื่อว่าจะมีสสรแน่แต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีการเลือกตั้งโดยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผมก็ยังไม่เชื่อว่าจะได้แม้ว่าลดลงมาขนาดนี้แล้วเพราะเวลาเราเหลือน้อยมากแล้วยังมีกฎหมายลูกอีกดังนั้นขั้นตอนทั้งหลายเนี่ยอยู่ตรงนี้สรุปว่าการทำประชามติยังมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่อย่างไรครับยังมีประเด็นอยู่ก็ก็ก็นั่นเป็นเป็นส่วนแล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ย <coughs> ก็คือว่าอ้าวแล้วครั้งนี้ที่พิจารณาสิบสาม สิบสี่ไม่ได้มีแต่สองห้าหกที่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีเป็นรายมาตราอีกเยอะไปหมดเลยเกือบยี่สิบซึ่งผมไม่เห็นว่ามากที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาในชีวิตนี้นะครับแต่โดยรวมถ้าเรามองตรงนั้นร่างตรงนั้นเป็นของพรรคประชาชนครับแต่ว่าร่างตรงนี้ผมให้ความเห็นได้ว่าผมก็เป็นนักการเมืองนี่ให้ความเห็นในในในฐานะเป็นนักการเมืองว่าเป็นการเมืองเยอะไปเพราะว่ามันจะมีเยอะแล้วก็ความเห็นที่รับการพิจารณาตรงนี้มันมีอยู่สองหลักหลักที่หนึ่งก็คือว่าเราจะมีการแก้ทำใหม่ทั้งฉบับอยู่แล้วและไปทำเป็นรายมาตรานั่นประเด็นที่หนึ่งซึ่งพรรคพันธมิตรกับกับพรรคประชาชนที่ว่าในเรื่องรัฐธรรมนูญนะไม่ใช่พันธมิตรเรื่องอื่นก็คือพรรคเพื่อไทยก็ก็ยังออกมาพูดว่าน่าจะรอทำทีเดียวแต่ส่วนอื่นเนี่ยมันจะเป็นบางบางฉบับเป็นรายมาตราที่กลับบางฉบับเนี่ยถูกถอดออกไปแล้วเพราะว่าไปกระทบกับจริยธรรมคราวที่แล้วที่พ่วงกับหกฉบับของพรรคเพื่อไทยตอนนี้เอา return กลับไปใหม่ฉบับนี้จะมีปัญหาเนี่ยแล้วก็บางฉบับก็เป็นเรื่องที่แก้ไปเพื่อหวังผลเกี่ยวกับภาพทางการเมืองเช่นการห้ามไว้ไม่ให้ทำปฏิวัติเนี่ยมันห้ามไม่ได้ที่เขาพูดกันก็คือถ้าเขาปฏิวัติเขาฉีกเลยมันก็ไม่มีผลเลยก็ก็สรุปว่าในรายมาตราเนี่ยผมเชื่อว่าจะได้สักฉบับหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเหมือนเหตุไม่พอที่จะที่จะผ่านหรือไม่ก็รอไว้หรือบางอันก็มีปัญหาในเนื้อในเช่นว่าฉบับที่ว่าเรื่องจริยธรรมเรื่องศาลรัฐธรรมนูญที่ถอดออกไปแล้วเอา return เข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ก็ของเพื่อไทยถอดออกไปหมดแล้วและไม่กลับแต่ของประชาชนเนี่ยกลับมาใหม่ทีนี้ถ้าเรามามองในรายละเอียดของของผมพูดในฐานะ นักวิเคราะห์วิจารณ์ทางทางการเมืองแล้วกันเพราะว่าขณะนี้ร่างสองห้าหกที่เป็นเป็นหลักการใหม่นะครับเป็นความเชื่อใหม่ที่ว่าทั้งสองร่างของร่างของพรรคประชาชนเนี่ยผมเห็นแล้วก็คิดว่าของเพื่อไทยเนี่ยยังไม่เห็นเพราะว่าเห็นแต่ข่าวที่ที่ออกมาแต่ตัวร่างยังไม่เห็นทีนี้ถ้าจะเทียบกับของเพื่อไทยที่บรรจุแล้วไอ้ของพรรคประชาชนที่บรรจุแล้วกับของเพื่อไทยที่ที่อยู่ในสื่อนะครับยังไม่เห็นร่างจริงผมเห็นว่ามีความเหมือนกันอยู่หลายส่วนมีความต่างกันอย่างมีนัยสำคัญก็หลายส่วนของพรรคประชาชนเองเนี่ยกับพรรคเพื่อไทยที่เหมือนกันที่ปรากฏเป็นข่าวก็คือเหมือนก็คือถอนอำนาจของวุฒิสภาที่จะต้องใช้เสียงในการเห็นชอบในวาระหนึ่งกับสาม หนึ่งในสามออกทั้งสองฉบับหมายถึงทั้งสองร่างซึ่งตรงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกันแต่ว่าการถอดออกไปตรงนี้ทั้งสองฉบับเนี่ยมีลักษณะที่ว่าไม่เอาอะไรไปทดแทนหมายความว่าถอดออกไปแล้วก็ใช้เสียงข้างมากธรรมดาผมไม่เห็นด้วยผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องนี้เราพยายามคุยกันถ้าเราไปดูในข้อมูลแล้วเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ไม่ใช่กฎหมายธรรมดา ผมเคยหารือกับสภาชุดที่แล้วเราเคยถอดอำนาจวุฒิหนึ่งในสามออกไปแล้วได้นะครับคราวที่แล้วเนี่ยได้ถอดได้เขายอมตั้งแต่ชุดที่แล้วเนี่ยก็แข็งแกร่งมากเป็น hardcore นะครับมาจากการแต่งตั้งเต็มที่เขายังยอมเพราะว่าเราถือว่าการแก้รัฐธรรมนูญถ้ามาจากภาคประชาชนล้วนๆส่วนใหญ่เนี่ยทางวุฒิเนี่ยมาใช้เสียงหนึ่งในสามมารั้งไว้ไม่ได้มันผิดหลักรัฐศาสตร์เขายอมยอมเพราะเรายอมเพิ่มหลักการที่ว่ารัฐธรรมนูญเองถ้าจะแก้ไขต้องใช้เสียงข้างมากเด็ดขาดก็คือตอนนั้นที่เราเสนอไปเนี่ยก็คือใช้เสียงสามในห้าคือถ้าถ้าเราไปดูในประเทศต่างๆในหลักการประเทศทางยุโรปเยอรมันก็ดีอิตาลีนะครับรวมแล้วทางของอเมริกาซะด้วยซ้ำนะครับรวมทั้งหมดทั่วโลกการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช้เสียงข้างมากเด็ดขาดทั้งนั้นคือเหนือกว่ากฎหมายธรรมดาเพราะเหนือกว่ากฎหมายธรรมดาตรงนี้ทั้งสองร่างนี้ถอดอำนาจของวุฒิออกเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นห่วงประเทศเหมือนกันถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปแก้กันง่ายๆเอาเสียงข้างมากแบบง่ายๆเลยเขาเขามีเหตุผลไหมล่ะคือสมมุติว่าลึกๆเนี่ยไม่อยากจะให้แต่พอมีเหตุผลแบบนี้มันเป็นเหตุผลที่อ้างได้ในเชิงรัฐศาสตร์ผมเชื่อว่าข้อนี้จะทำให้ไม่ไม่ได้เสียงหนึ่งในสามทั้งสองคือเอาหนึ่งในสามเขาแล้วไม่เอาอะไรมาแลกเลยที่เป็นหลักทางการเมืองทางรัฐศาสตร์ที่ดีก็เช่นถอดตรงนี้ออกไปแต่ว่าเราจะผ่านนะยกตัวอย่างที่ผมเคยเคยยกร่างไว้แล้วสองในสาม สองในสามของสองสภาสองสภานะเท่ากับว่าต้องได้สี่ร้อยหกสิบเพราะสี่ร้อยหกสิบเนี่ยหมายความว่าถ้าผู้แทนราษฎรเนี่ยภาคฝ่ายตัวแทนประชาชนอยากจะแก้รัฐธรรมนูญคุณต้องได้เสียงเกือบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสภาผู้แทนราษฎรใช้เสียงสี่ร้อยห้าสิบโหวตถึงถึงจะผ่านรัฐธรรมนูญได้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคทางวุฒิก็ต้องยอมแต่ถ้าหากว่าตอนนี้แค่ผ่านแค่ครึ่งหนึ่งของสองสภาเจ็ดร้อยแค่ผ่านสามร้อยห้าสิบเอ็ดก็แก้รัฐธรรมนูญได้แล้วเนี่ยผมว่าไม่มีเหตุผลที่ดีในทางการเมืองในเชิงหลักการเขาก็ทุกคนก็เป็นห่วงประเทศว่ากฎหมายแม่ไม่ใช่ทำง่ายๆเหมือนกฎหมายลูกทั่วไปหลักการนี้ผมส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยและผมเชื่อว่าการเห็นชอบกันคราวนี้ไม่ว่าครั้งนี้หรือครั้งไหนเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญถ้ายังอยู่แบบนี้ถ้าจะถอดอำนาจวุฒิออกไปหนึ่งในสามถ้าไม่มีอะไรที่แข็งแกร่งหลักการทางรัฐศาสตร์มาทดแทนไม่มีทางผ่านเพราะว่าไม่มีเหตุผลทางการเมืองที่จะผ่านไม่มีต้นแบบที่จะผ่านไอ้นี่เป็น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 ความเหมือนความต่างทีนี้พอเรามาลงมาดูในรายละเอียดดังนั้นเนี่ยบทสรุปว่างานนี้จะสำเร็จหรือไม่ผมเห็นว่ามันมีปัญหาปัจจัยที่จะทำให้ไม่สำเร็จเนี่ยผมผมในใจเนี่ยจริงๆผมผลักดันเรื่องนี้มาตั้งแต่ผมอยู่กับรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มาสมัยท่านบรรหารฉบับประชาชนผมต้องการรัฐธรรมนูญฉบับที่มาจากประชาชนและแก้ไขง่ายเท่านั้นเองอยากจะได้มาตลอดคือถ้าหากว่าจะมีการแก้กันได้เนี่ยผมสนับสนุนอยู่แล้วแต่หลักการตัวนี้ผมผมขอชี้ไปว่าโอกาสสำเร็จเนี่ยในคราวนี้ยากกับยากมากนะครับยากกับยากมากหรือทำไม่ได้เลยเหตุผลเพราะว่ามันมีปัญหาในเชิงข้อกฎหมายในครั้งนี้ในความเชื่อที่มีสองครั้งหนึ่งการที่ไม่ทำประชามติเสียก่อนตามคำวินิจฉัยในในด้านกฎหมายเนี่ยถูกร้องแน่ถูกร้องตั้งแต่หนึ่งเนี่ยใช้ <coughs> มาตราสองร้อยสิบนะครับตามรัฐธรรมนูญสองร้อยสิบวงเล็บสองก็คือว่าหน้าที่และอำนาจศาลรัฐธรรมนูญนี่จะต้องพิจารณาวินิจฉัยนะครับในกรณีที่มีสมาชิกสภาเราใช้ข้อข้อบังคับตอนนี้เกินสี่สิบคน มียติว่าให้พิจารณาที่ว่าเขาจะขอให้พิจารณาว่าทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญลักษณะนี้โดยไม่ถามเสียก่อนตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทำได้หรือไม่นี่เป็นเป็นเป็นอันที่หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้น่าจะเกิดขึ้นได้ไม่ยากนักเพราะว่าเคยเกิดมาแล้วในสมัยตอนที่พวกผมทำปีหกสามแล้วก็ มีผลที่ทำให้สะดุดหยุดลงนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าถามตรงนี้เสียเลยเนี่ยก็ทำให้สมาชิกเองเนี่ยเบาใจได้คือถ้าศาลชี้ว่าต้องทำเสียก่อนก็ก็ยกเลิกไปไม่ต้องไปโหวตแต่ถ้าหากว่าไม่มีคนถามเนี่ยจะไปสู่ในอีกมิติซึ่งอันตรายกว่าอันตรายต่อต่อสถานะของสมาชิกรัฐสภาก็คือว่าสมมุติว่าไปโหวตเห็นชอบพอไปโหวตเห็นชอบกับสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรไว้เนี่ยนะครับประเด็นคำถามคือถ้าจะมีคนร้องว่าเป็นการปฏิบัติขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องจริยธรรมได้หมายถึงว่าถ้าถามได้ก่อนก็จะได้ไม่ต้องโหวตกันแต่ถ้าโหวตแล้วเนี่ยถ้าเขาคิดว่าการกระทำการ <coughs> สนับสนุนคือการเห็นชอบเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะกลายเป็นความผิดสำเร็จมันจะมีเหตุตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องทั้งสองอย่างตรงนี้มันน่าจะเป็นความกังวลที่เมื่อปีหกสาม หกสี่ก็มีความกังวลเรื่องนี้ครั้งหนึ่งแล้วทำให้สมาชิกเนี่ยไม่เห็นชอบพอไม่เห็นชอบไม่ได้หนึ่งในสามจากวุฒิก็ไม่ผ่านอยู่ดีก็คือว่าหนึ่งไม่ทำเสียก่อนไม่ผ่านสองเนี่ยไปทำแล้วอาจจะมีปัญหาถูกร้องเรียนได้ไม่ผ่านแล้วก็ยังมีประเด็นปัญหาอีกที่ที่เป็นข้อที่ตรงนี้ <coughs> เป็นปัญหาของร่างของพรรคประชาชนคือของร่างของพรรคประชาชนในเนื้อในของสองห้าหกมีประเด็นที่มีปัญหาน่าจะเป็นปัญหาใหญ่มากก็คือว่าการไปกระทบกับหมวดหนึ่งหมวดสองในสองห้าหกเนี่ยเดิมของปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะแก้รัฐธรรมนูญแก้ได้ในหมวดหนึ่งและหมวดสองหมวดพระมหากษัตริย์แก้ได้แต่ต้องไปถามประชามติอันนี้ไม่ใช่เสียก่อนต้องถามประชามติเป็นสภาพบังคับเพราะเห็นว่าหมวดหนึ่งกับหมวดสองในในนั้นเนี่ยมันจะมีหมวดเกี่ยวกับองค์กรอิสระด้วยหมวดเกี่ยวกับทางอำนาจหน้าที่ของศาลของอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราจะไปแก้ต้องถามทั้งนั้นแต่ตรงนี้หลักการคือหมวดหนึ่งและหมวดซึ่งร่างของพรรคประชาชนเนี่ยไม่ต้องเป็นไปแก้ไขคือไม่ต้องทำประชามติถ้าเราจะพูดว่าจากที่สำคัญมากๆเนี่ยกลายเป็นลดความสำคัญไม่ต้องทำเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่า กระทบหนักแน่แล้วก็วุฒิทางวุฒิสภาเองผมเชื่อว่าข้อนี้จะทำให้เขาเขาเขาไม่ให้ความเห็นชอบแล้วก็อย่าว่าแต่วุฒิสภาเลยในสภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่เข้ามาร่วมกันเนี่ยนะครับก็มีความมีความเห็นว่า หนึ่งหนึ่งสองหมวดหนึ่งหมวดสองห้ามแตะเป็นหลักการในการร่วมรัฐบาลดังนั้นเราจะเห็นว่าตอนนี้พรรคการเมืองเริ่มออกมาแล้วว่าถ้าจะมีเพราะร่างสองห้าหกของพรรคประชาชนเนี่ยไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสองก็คือว่าเหมือนกับไม่ต้องทำไปแตะแรงไปแตะตั้งแต่ต้นน้ำเลยดังนั้นเนี่ยของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็ผมเชื่อว่าไม่ได้พรรคชาติไทยพัฒนาผมพูดได้เลยในฐานะเป็นเป็นผู้อำนวยการพรรคถ้าหากว่ามีหลักการตรงนี้เรารับไม่ได้มัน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 จะทวนกับหลักการของเราเกี่ยวกับเรื่องหมวดพระมหากษัตริย์ที่ว่าไม่แตะต้องแต่แม้แต่พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคที่ มีความเห็นร่วมกันมากับพรรคประชาชนตั้งแต่สมัยก่อนที่ว่าเป็นฝ่ายค้านก็คือจะแก้รัฐธรรมนูญก็ยังพูดแล้วเลยว่าว่าตรงนี้เองร่างของเพื่อไทยที่เห็นที่ผมเห็นในในสื่อเขาเขียนว่าไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองคำถามก็คือแล้วเขาจะโหวตให้พรรคประชาชนหรือเปล่าเพราะของพรรคประชาชนหลักการเนี่ยไปไปกระทบกับหมวดหนึ่งหมวดสองอย่างอย่างอย่างมากด้วยก็คือถอดออกไปจากที่มีความสำคัญที่ต้องพิจารณาเพราะว่าความเป็นรัฐกับความเป็นพระมหากษัตริย์เป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกับรัฐทั้งยังจะต้องดูโดนร้องถ้าเกิดผ่านไปเนี่ยในวงเล็บเก้าว่าการแก้ตรงนี้กระทบกับสองห้าห้าความเป็นรัฐหรือเปล่าจะด้วยซ้ำตรงนี้ตรงนี้จะจะหนักนั้นทั้งของพรรคประชาชนผมเลยเลยเชื่อในตอนนี้ด้วยการวิเคราะห์ของผมเองเนี่ยว่าไม่ผ่านคือยื่นได้แต่ไม่ผ่านของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ในส่วนนี้เกี่ยวกับหมวดพระมหากษัตริย์กับส่วน ความเป็นรัฐหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยไม่แก้ มันเหมือนกับว่าการได้รับความเห็นชอบเนี่ยคือเราอธิบายได้เลยว่าการไม่รับความเห็นชอบมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเยอะไปหมดแต่การรับความเห็นชอบเนี่ยหาคำอธิบายไม่ได้ว่าด้วยเหตุผลใดที่ได้ความเห็นชอบมันยากมากผมถึงบอกว่ายากมากนะครับแต่ก็รอดูกันไปก็ผมก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แค่ให้ความเห็นทางการเมืองไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายแต่ผมเห็นแบบนี้ผมเห็นว่าตรงนี้จะเป็นหัวใจสำคัญมีสองอย่างของเพื่อไทยก็คือว่าการเสนอเข้ามาสองห้าหกในขณะนี้โดยไม่ทำประชามติเสียก่อนไอ้ตรงนี้มีปัญหาทำให้มีปัญหาเรื่องความการได้รับความเห็นชอบเพราะว่ามันเป็นข้อกฎหมายแต่ในข้อการเมืองเนี่ยก็คือว่าการไปในประเด็นการเมืองนี้ประเด็นกฎหมายประเด็นการเมืองก็คือว่าการที่ไปถอดอำนาจวุฒิโดยไม่มีอะไรแทนในเชิงในเชิงการเมืองหรือในเชิงรัฐศาสตร์ผมเชื่อว่าผมเองยังไม่เห็นด้วยเลยว่าว่าการแก้รัฐธรรมนูญโดยใช้เสียงข้างมากเฉยๆเนี่ยผมเห็นว่าไม่ใช่รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายธรรมดาและในเมื่อทั่วโลกเขาทำกันแบบนี้ใช้เสียงอย่าง super majority หรือเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดสำหรับรัฐธรรมนูญแล้วเราเราทำไมต้องต้องเป็นแบบนั้นเนี่ยส่วนตัวถ้าผมโหวตได้ผมก็ไม่โหวตให้ผมไม่เห็นด้วยนะครับทีนี้ ประเด็นปัญหาก็อยู่ที่ว่าถ้าถ้านะครับในกรณีที่ <coughs> ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเรายังมีความหวังอยู่หรือไม่ผมเห็นว่าถ้ามิตินี้นะต้องรอให้มันเสด็จน้ำให้มันจบก่อนว่าว่าหลักการนี้ที่เชื่อว่าสองครั้งเนี่ยไหนๆมาแล้วเนี่ยก็ก็มันให้ไปให้สุดทางเพราะมันอยู่ในช่วงที่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบวันมันอยู่ในนี้แต่ว่ามีคำพูดของของคุณไอติมคุณไอติมเนี่ยเขาเขาเขาพูดว่านะครับที่จริงผมก็ชื่นชมในความพยายามของเขาเขาก็เดินเหนื่อยมากอยากจะแก้รัฐธรรมนูญให้ได้โดยเร็วแต่ว่าคุณไอติมก็พูดไว้คำหนึ่งว่าในระหว่างนี้มันไม่มีอะไรเสียนี่ไม่มีอะไรเสียเลยระหว่างที่เรารอว่างอยู่ไม่ไม่มีอะไรสุดเสียไปนะครับถ้าได้ก็ดีมันจะมีสิ่งที่จะเสียคือในการพิจารณาตรงนี้ผมผมฝากไว้ตรงนี้ก็แล้วกันว่าว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการกระทบกระทั่งกันระหว่างสองสภาคราวที่แล้วเนี่ยเรามีปัญหาไปครั้งนึงแล้วตอนประชามติคือมันเป็นการเมืองอ่ะเราก็ไปว่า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 มันมันรู้สึกกันนี่เป็นความรู้สึกแต่คราวนี้พอพิจารณากันอีกทีเนี่ยผมเกรงว่าจะกระทบกระทั่งกันรุนแรงทีนี้ พอเรารอเนี่ยขั้นต่อไปในการจะได้เสียงเราจะไปขอเขาเสียงหนึ่งในสามบังคับก็ไม่ได้เพราะเขามีอำนาจทีนี้มันต้องพูดกันดีๆหาหลักการมาคุยกันว่าเหตุผลด้วยเหตุผลใดอะไรแบบนี้ตรงนี้สิ่งที่จะเสียจะเกิดขึ้นได้สุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหาคือปัญหาการกระทบกระทั่งระหว่างสองสภาในเชิงหลักการด้วยกันนะครับทีนี้มาถึงคำคำถามคำถามสุดท้ายว่าแล้วเรายังมีโอกาสที่จะหวังได้ไหมกับรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนยังยังมีโอกาสคือเอ่อแต่ว่าเป็นโอกาสที่มีไม่มากนักแล้วนะครับก็คือว่า หลักการตรงนี้เราถูกสภาพบังคับให้รอครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันคือต้นปีหน้าเนี่ยเรายื่นสองห้าหกแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยทางพวกเราทั้งหมดเนี่ยพรรคการเมืองถ้าเราอยากจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนกันใหม่เราต้องพยายามทำความเข้าใจประชาชนว่าให้เขาสนับสนุนในการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คือตอนนี้จากการทำประชามติทำโพลเนี่ยประชาชนเห็นว่ายังไม่จำเป็นต้องทำเลยตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญถ้าเขาออกมาลงประชามติกันในในครั้งนู้นนะครับครั้งหน้าเนี่ยไม่ใช่ครั้งนี้ที่คาดว่าจะมีครั้งที่จะมีจริงประมาณต้นเดือนต้นต้นเดือนมกราปีหกเก้าเนี่ยก็คือว่าเขาต้องออกมาสนับสนุนกันมากพอสมควรเพราะถ้าออกมามากเนี่ยก็เป็นการบอกกับทางวุฒิสภาให้รู้ว่าประชาชนต้องการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะถูกไหมนี่เป็นการเมืองครับเป็นประเด็นการเมืองก็ถ้าเราทำได้อย่างนั้นแต่ถ้าออกมาเช่นออกมาใช้สิทธิ์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแม้ว่าตามกฎหมายอย่างง่ายเนี่ยมันผ่านแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ให้หนึ่งในสามก็ได้เห็นว่าไม่มีความชอบธรรมเพียงพอตามหลักการที่เขายืนตอนนี้ก็ได้แล้วก็ในตรงนั้นเองเนี่ยนะครับก็คิดว่าถ้าคุยกันดีๆแล้วก็อีกอันหนึ่งที่จำเป็นก็คือว่าอยากจะให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยทำเป็นร่างของตัวเองของพรรคร่วมรัฐบาลเพราะว่าเรื่องการมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลไม่ว่าไม่ใช่เร่งด่วนดังนั้นเนี่ย <clears throat> การทำได้เนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้มันมันจะมีการเมืองอยู่ก็คือว่ายื่นขอแก้รัฐธรรมนูญเฉพาะพรรคของตัวเองในเมื่อเป็นในนามพรรคร่วมรัฐบาลก็ทำมาในร่างของพรรคร่วมรัฐบาลทีนี้ประเด็นตรงนี้ไม่ใช่เรื่องเสียงที่จะได้ใครในตอนเลือกตั้งว่าใครเป็นคนผลักดันสำเร็จนะครับประเด็นอยู่ที่ว่าพอเราร่วมกันเป็นร่างของพรรคร่วมรัฐบาลจะได้คุยกันว่าจุดกลางอยู่ตรงไหนและพรรคไหนที่สนิทกับทางวุฒิก็จะได้เอาข้อเสนอของวุฒิมาเสนอบ้างถูกไหมฮะมันเป็นการเชื่อมต่อเป็นการปรึกษาหารือเป็นการหาจุดโมเมนตัมที่ที่จุดสมดุลทางการเมืองเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยผมพูดครั้งหนึ่งว่ามันเป็นกฎหมายสำคัญมากที่สุดของทุกประเทศแล้วมันมีอิทธิพลเข้าไปมีอำนาจเหนือทุกองค์กรเหนือประชาชนทุกคนดังนั้นเนี่ยทุกคนต้องมันต้องได้ความเห็นชอบโดยรวมของทุกคนทุกฝ่ายทุกหมู่ทุกเหล่าถ้าพูดถึงเป็นเป็นฝ่ายราชการดังนั้นจุดตรงนี้ เราจะทำกันเฉพาะว่าอำนาจที่เรามีว่าพรรคเรามีเสียงแค่นี้หรือเราอยู่ฝ่ายนี้เราอยากจะทำตามใจของเราทำไม่ได้หรอกมันต้องหาจุดสมดุลให้ได้แล้วก็อีกอันหนึ่งของรัฐธรรมนูญก็คือว่าอย่าไปคิดว่าจะทำรัฐธรรมนูญฉบับที่สมบูรณ์ในวันนี้ได้ไม่มีฉบับสมบูรณ์หรอกรัฐธรรมนูญที่ว่าดีเลิศประเสริฐศรีเนี่ยมันต้องทำไปแล้วให้มันแก้ได้ได้ไม่ยากนักแล้วค่อยๆแก้กันตามการเปลี่ยนแปลงของวันเวลาเท่านั้นเองที่ทำได้ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็มีรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งมาจากประชาชน แล้วก็สามารถแก้ไขได้ไม่ยากนักตามบริบทของโลกที่เปลี่ยนเราต้องการแค่นี้นั่นคือรัฐธรรมนูญที่ที่มีชีวิตสำหรับประเทศนี้ที่ดีที่มาจากประชาชนครับ คือมีความหวังตรงที่ว่าการไปทำประชามติครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วก็ <coughs> แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็คือต้นปีตอนสองห้าหกตรงนี้หวังว่าจะได้คุยกันว่าสองห้าหกตรงนั้นมันมีแค่แค่ว่ามาจากการประนีประนอมมาจากการหารือกันแล้วสามารถจะรับกันได้หมดพอรับได้หมดก็ผ่านผ่านสองห้าหกครั้งที่หนึ่งในประมาณประมาณนั้นประมาณประมาณสักเดือนใกล้ๆเดือนเดือนกุมภามีนาประมาณนั้นของของปีตอนนั้นก็เจ็ดสิบแล้วเพราะฉะนั้นในโอกาสในช่วงประมาณหกเก้าพอหกเก้าช่วงเวลานั้นเนี่ยมีการเลือกสสรและไม่สสรมาทำก็ทำได้ก็คือว่าเป็นการทำให้มีมียติมีสสรแล้วก็มีการประชุมสสรครั้งแรกได้ครั้งเดียวแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็รอไปให้สสรก็มีอายุทำไปแล้วก็ไปเลือกตั้งกันแล้วก็กลับมาใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันไม่ยังไงก็ไม่ทันแต่ว่าสสรยังทันอยู่แต่ถ้าเกิดพลาดไปเกิดแตกหักแล้วก็พลาดไปในการทำสองห้าหกไม่สำเร็จในครั้งแรกสสรก็มีไม่ได้เท่ากับมันสูญเปล่าไปหมดเลยเรื่องรัฐธรรมนูญสำหรับประชาชนในรัฐสภาชุดนี้ตอนนี้ก็เหลือความหวังเดียวก็คือจากการ พูดคุยกันจากการหาความความเห็นร่วมกันทั้งประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าในการทำประชามติระหว่างสองสภาระหว่างพรรคการเมืองคือมันต้องหันมารวมกันหมดถึงจะสำเร็จซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่ายังมีโอกาสอยู่ผมก็หวังว่าว่าจะสามารถทำได้ในในวันเวลาที่จะมาถึงก่อนที่จะหมดอายุรัฐสภาชุดนี้ครับ มันเป็นการเมืองที่เป็นของของประชาชนมันไม่ใช่การเมืองของพรรคการเมืองหรือการเมืองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันเป็นการเมืองโดยรวมของประชาชนเป็นการเมืองแบบอาจจะเป็นการเมืองแบบโลกสวยก็ได้พูดอย่างนั้นก็ได้ก็คือมันต้องเป็นแบบนั้นจริงๆไม่งั้นเนี่ยมันจะเขย่งมันจะขัดแย้งกันแล้วก็มันจะนำไปสู่เรื่องนี้ยากเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำยากมากเพราะเป็นเรื่องใหญ่สมัยก่อนเขาจะแก้กันเขาจะยึดอำนาจฉีกเลยแล้วทำใหม่ฉีกแล้วทำใหม่มายี่สิบฉบับแล้วเราจะทำโดยละมุนละม่อมโดยความรู้สึกร่วมกันของประชาชนในประเทศนี้ขอให้ขอให้เชื่อเถอะว่าไม่ไม่ง่ายแต่ไม่ใช่ทำไม่ได้ก็คือเขายึดอำนาจเลยแล้วฉีกแล้วทำใหม่ของเราเนี่ยเราจะใช้แบบให้ประชาชนเห็นชอบร่วมกันเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแตะด้วยความระมัดระวังอย่างเบามือแล้วก็มีการจับมือกันแล้วก็มีความตั้งใจที่ดีแล้วก็ละวางผลประโยชน์ส่วนตนผลประโยชน์ของพรรคของตนผลประโยชน์ของฝ่ายของตนทิ้งเสียเพราะมันเป็นรัฐธรรมนูญของทุกคนไม่ใช่เป็นของเราเราจะคิดไป take side ว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญที่เราได้เปรียบอย่าไปคิดแบบแบบนั้นคนอื่นก็คิดได้มันไปไม่ได้ ก็คือผมผมหวังว่าอย่างนี้พอพอเสร็จขั้นตอนนี้ไปผมคือผมเชื่อว่า สองห้าหกที่แก้ตรงนี้ผมเชื่อว่าสำเร็จยากและก็ยากมากหรือไม่สำเร็จในทางยาก ตามลำดับ ต่อจากนั้นเนี่ยพอไปถึงเนี่ยโอกาสสุดท้ายเนี่ยมันมันเป็น last call จริงๆก็คือว่าช่วงต้นปีหลังจากทำประชามติ เราจะต้องทำความเข้าใจประชาชนต้องร่วมกันนะครับว่ารัฐธรรมนูญสำคัญยังไงเพราะตอนนี้ประชาชนยังไม่เห็นความสำคัญ สี่สิบนั้นประชาชนสนับสนุนสุดขั้วเลยอยากจะมีฉบับใหม่ท่านบรรหารทำได้ฉบับนี้ก็ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของรัฐธรรมนูญซึ่งมันสำคัญแต่ประชาชนยังไม่เห็นนะครับประชาชนช่วยกันหนุนตอนทำประชามติให้เห็นชอบมาเยอะๆเยอะเท่าไหร่ได้ยิ่งดีแล้ว <coughs> ในการยกร่างสองห้าหกนั้นเนี่ยต้องเป็นร่างของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันและฝ่ายค้านเขาเห็นอยู่ด้วยแล้วเขาสนับสนุนอยู่แล้วเพื่อจะได้ในการเป็นของพรรคร่วมรัฐบาลจะได้คุยกันถึงประเด็นต่างๆจะได้มาหารือกันว่าจุดกลางเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็จะได้คุยกับวุฒินะเราคุยไม่ได้อยู่แล้วอาจจะคุยไม่ใช่ประชุมร่วมกันนะก็อันนั้นอาจจะได้แต่ว่าวุฒิเนี่ยเขาไม่ขึ้นกับฝ่ายการเมืองอยู่แล้วถูกไหมกับกับพรรคการเมืองมันไม่ได้ก็เราจะได้เห็นว่าความเห็นของวุฒิซึ่งจะต้องถือหนึ่งในสามอยู่นะเขามีความเห็นยังไงที่ที่อันไหนที่เขาเห็นว่ามากไปอันไหนที่เขาเห็นว่าควรจะทอนลงคือต้องคุยกันนะแล้วพอผ่านตรงนั้นแล้วเนี่ยก็เดินหน้ากันทำแล้วก็วันเวลาก็คือให้มีสสรสสรก็เหมือนกันอย่าคิดว่าเลือกแบบนี้ฝ่ายเราจะได้เยอะกว่ามันไม่ได้รวมทั้งเรื่องการให้ ไม่ถูกร้องว่าวุฒิสสรมาจากการคล้ายๆว่าไม่เกี่ยวข้องกับรัฐสภามันจะไปขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอีกซึ่งถูกร้องได้พอมาตรงนี้แล้วสสรก็สามารถเป็นกลางแล้วก็ที่สำคัญคือยังเชื่อมโยงกับรัฐสภาอยู่ถึงตรงนี้ซึ่งซึ่งยังมีบันไดอีกหลายขั้นมีอุปสรรคอีกหลายอย่างแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจจะให้มีจริงแล้วก็คิดกันในเชิงบวกแล้วก็ไม่คิดถึงตัวเองเป็นหลักผลประโยชน์ตัวเองหรือผลประโยชน์ของพรรคตัวเองก็ทำได้สำเร็จยังมีความหวังอยู่ครับ ก็รัฐธรรมนูญนี้นะครับมันเป็นกฎหมายที่ที่เราดูว่าเหมือนไม่สำคัญมันเป็นกฎหมายสำคัญที่สุดกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ยนะครับเกี่ยวกับลูกหลานของพี่น้องประชาชนในอนาคตกับความเป็นอยู่กับสิทธิเสรีภาพของประชาชนกับเรื่องการเมืองการเมืองเนี่ยมันอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญถ้าเราทำมีรัฐธรรมนูญที่แล้วขณะนี้ที่เราพยายามจะทำก็คือให้อำนาจกับประชาชนในการทำรัฐธรรมนูญของประชาชนเสียเองแล้วก็ในอนาคตเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงให้มันแก้ได้ไม่ยากนักแต่ไม่ใช่ง่ายเกินไปแก้ได้ไม่ยากนักมันจะได้ปรับเปลี่ยนไปได้ไม่งั้นเนี่ยมันจะรอการถูกฉีกอีกมันจะได้พัฒนาไปได้ประประเทศอื่นเขาไปกันเยอะนะครับของเราเนี่ยอุปสรรคเรามีหลายอย่างแต่อุปสรรคใหญ่ที่ที่ ความเจริญมันติดขัดอยู่ก็คือว่าการยอมรับในรัฐธรรมนูญที่ที่มาจากการยึดอำนาจเราไม่ยอมรับถ้ามาจากประชาชนเราจะยอมรับแล้วก็รายละเอียดในการที่แก้แทบไม่ได้เลยเนี่ยมันเป็นประเด็นปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ประชาชนช่วยกันสนับสนุนนะครับแล้วก็ช่วยกัน ผลักดันเรื่องนี้ด้วยมันต้องสำเร็จร่วมกันไม่ใช่เป็นเพราะพรรคการเมืองหรือรัฐสภามันเป็นของทุกคนต้องช่วยกันทุกๆคนครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ